สถูปอยู่ข้างล่างค่ะอยู่ในรถ จะ
ป้าย visitor มันไม่สวยเวลาถ่ายรูป
1 ปีนะคะ1 ปีที่เราทำวันที่ 21 มิถุนายน ประธานใหญ่นะคะ
นี่มา
ไปกล่าวเป็นตัวแทนจังหวัดตรังนะคะ
ตามครับตาม
กระดาษรอง
สุกี้นั่งกราบลูก นะ อย่ายืดอย่ายืด มีตัวรองไหมจ๊ะ ตัวรองต้นเนี่ยมีไหม
ไม่มีแต่ว่ามันมีสำลี
ไม่ได้เอากลับมาเลยตัวรอง
ตัวรองก้นเหรอ
ตัวที่หมุน
ตรง
แล้วชอบนะจุกไหมอ่ะ
จุ
หลวงพ่ออัญเชิญไปขึ้นรถ
โอเคงั้น9:12 เที่ยง 12
มา
ยอมภาพเหรอครับ เดี๋ยวให้ถ่ายจัด
นี่ติดตัวนี้ได้แล้ว
ชิ้นไหนของ พระวรกายพระองค์ท่าน แต่เขาจะว่าหลายท่านบอกว่าเป็นข้อมือ เป็นกระดูกจริงๆเลย ไปกันแออัดโอ้โหยังกับเบียดเสียด แทบออกไม่ได้ให้แน่นๆน่ะมันจะล็อกพอดีมันจะลงล็อกพอดี มันจะขยับไม่เกือบไม่ได้
ถ้าเราครอบดอกไม้
โครงการธรรมทายาทครั้งนี้
ไม่ได้
ความสำเร็จมาก
คนเลยครับอาจารย์
คือเห็นแล้วขนลุกเลยค่ะ
ท่วมตลอดทางตลอดทาง
มันจะเย็นกับคน ไปดีไหม
เราไปรับข้างล่างก่อนเชิญได้เชิญเชิญ เชิญครับ
เอาไปตั้งหลังข้างล่าง จะได้ไม่ต้อง
ช่วยประคองหลวงพ่อด้วย
สวยงาม กระบวนยังไง
ตามไปเลย
ขึ้นกันไหนครับ
ว่าแล้วตอนนี้เรา
ยกกันแล้วนะ
จะแก้กับรถก่อน
ตะเกียงถ่ายข้าวกับอาจารย์
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ นิดเดียวนิดเดียว
แกงตะแกรงไปอีกนิด
ตัวดีแล้ว ขึ้นไปเลยตรงนี้มีคน
ยืนจับตัวเดียว อาจารย์เดียวกับอาจารย์ไปรถกันนี้ตัวเดียว ครับตัวเดียวที่ร่องถึงร่องขวาไปโน้น เอาป้ามาป้ากลับมา ได้ครับ ได้บางอย่าง
วันไหนด้วย เออวะ เออไหวก้าวกับวนเลย
กลับหน้ามึนๆก็เปลี่ยนเนาะไม่ต้องฝืนครับ
อ๋อตอนนี้กำลังยกจากน้ำบินซึ่งถ้าว่าขึ้นไปโรบนควรได้เลย เออวะ เออไหวก้าวกับวนเลย
อาจารย์แล้วเอารถวิ่งต้องการ
ไม่เดี๋ยวยิงอีก ยืดด้วยมา
ให้ได้ตัวนี้ อาจารย์ยืนจับทีนี้ไปกันเลย
อาสถูปเจดีย์ สำนักพระพุทธบาทควนสงฆ์ ไปยังประเทศอินเดียเมื่อวันที่ ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย บนผืนแผ่นดินตรังเกิดมหามงคลที่ยิ่งใหญ่แล้วณขณะนี้ขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระราชทาน ได้เสด็จนิวัตสู่บรมพุทโธมหาสถูปเจดีย์
กันเดี๋ยวใจลุงก้าวน้ำไปอยู่ไอ้กระบี่อยู่นี่
ตรงนี้เอาลูก
จาก
โย ท่านญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายตอนนี้พระบรมสารีริกธาตุที่ได้อัญเชิญ จากขนส่งไปสู่ประเทศอินเดีย แดนพุทธภูมิก็ได้ อัญเชิญกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รอทำพิธี เดี๋ยวท่านจารึกทองหนันเจ้าณจังหวัดรองท่านเจ้าคุณสองท่านก็จะมานะแล้วก็โยมไปรับประทาน ดื่มน้ำทานของหวานกันคนละถ้วยก่อนนะบางทีอาจจะมาเหนื่อยๆ แล้วก็อาจจะหิวด้วยนะโยมนะ รอเวลาทำพิธีเวลาประมาณบ่าย 2 โมงกว่าตอนนี้กี่โมงแล้วนะโยม ขอนั้น บ่ายโมงกว่าบ่ายโมงเท่าไหร่นะ บ่ายโมง 36เราเวลาบ่าย 2 20 นาที คนส่งไปสู่ประเทศอินเดีย แดนพุทธภูมิก็ได้ ทองหนัน เจ้าณจังหวัดรองท่านเจ้าคุณสองท่านก็จะมาคนละถ้วยก่อนนะบางทีอาจจะมาเหนื่อยๆ แล้วก็อาจจะหิวด้วยนะโยมนะ รอเวลาทำพิธีเวลาประมาณบ่าย 2 โมงกว่าตอนนี้กี่โมงแล้วนะโยม ขอนั้น บ่ายโมงกว่าบ่ายโมงเท่าไหร่นะ บ่ายโมง 36เราเนาะแล้วก็ ในศาลาหลังโยมนั่นอาจจะมีน้ำดื่มมีบัวลอยคนไม่ขับเคลื่อนเนาะ ตำนานของประวัติศาสตร์ ที่จะเล่าขานเนี่ยจะนานมากจึงจะเกิด โยมทานของหวานกันก่อนนะครับทานของหวานดื่มน้ำกันหมู่ 3เนี่ย เดี๋ยวเปิดกว้างเสมอ นะโยมเดี๋ยวอาจารย์จะไปดู
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายนะครับนะโปรยดอกไม้นะ รับเสด็จนิวัตนะครับ นะพระพุทธองค์นะจึงย้อนรอยกลับมาใหม่อีกครั้งนะครับอัญเชิญไปอีกนะประเทศอีกครับ นะ อุบาสิกานะครับนะอย่า อุบาสิกานะครับนะอย่างไรต้องหลีกทางนะครับหลีกทางนิดนึงนะครับนะให้พระอาจารย์นะฮะท่านจะได้ น้อมนำนะพระบรมสารีริกธาตุเพื่อจะเข้า
ครับโครงการ
ทำแผ่นศิลา
ธรรมยาตราจาก สุวรรณภูมิสู่พุทธภูมิเริ่มตั้งแต่วันที่
สมเด็จพระสังฆราชด้วยวัดปากน้ำด้วยแล้วก็วัดระฆังด้วย
17 มกราคมจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์
คิดว่า
เพิ่งจะสิ้นสุดไป
อาตมาเนี่ยเนาะ
เมื่อวานนี้เองนะครับ
หวังใจอยู่ว่าตรงนั้นอ่ะ
ซึ่งได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระราชทาน
มันน่าจะเป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้คุณโยมทั้งหลาย
จากสำนักพระ
ได้สร้างตำนานประวัติศาสตร์ไว้ลูกหลานได้เล่าขานในอนาคต
พุทธบาทควนสงฆ์ อำเภอเมืองจังหวัดตรัง เสด็จไปประเทศอินเดีย
ได้เจดีย์คู่เมือง
ณรัฐ
พระบรม
มหาราช
มหาสถูปเจดีย์นี้เสร็จ
นะเมืองมุมไบ ซึ่งในการนี้เนี่ยมีพระสงฆ์
มันจะเป็นตำนานเล่าขาน
แล้วก็แม่ชีนะครับ
ของญาติโยมไปตลอดไป
80 กว่าท่าน แล้วก็มีทีมงานอีกประมาณ 10 กว่าท่านรวม100ท่าน เดินทางระยะทาง 570 กิโลเมตรนะครับ เพื่อจะ เผยแผ่พระพุทธศาสนา โดยมีขบวน ระหว่างทางเนี่ยมีพระสงฆ์เดินธุดงค์ ด้วยเท้าเปล่า ฉันมื้อเดียวในระยะทาง 570 กิโลเมตร ระหว่างทางมีชาวบ้านชาวอินเดีย
อยากให้ทุกสถานที่
ที่นับถือศาสนาพุทธก็ได้มากราบ
พื้นที่ได้จารึกชื่อของญาติโยมไว้
นะครับระหว่างเส้นทางเป็นที่น่าปิติ
และเป็นตำนานให้ลูกหลานได้ เพราะว่ามันนานมากแล้วที่จังหวัดตรังเราไม่เคยมีสร้าง
แต่ละเมือง ประมาณเป็นหมื่นคนนะครับ และเมื่อวานเป็นวันส่งมอบ
มันน่าจะต้องเป็นตำนาน
และวันปิดโครงการกับ
ที่ครั้งนี้จะเป็นตำนานประวัติศาสตร์
กิจกรรมนี้นะครับ
ท่านทั้งหลายเป็นผู้สร้างตำนาน
มีคนมาร่วมงานประมาณ 30,000 คน
ท่านจะต้อง
ซึ่งเป็นที่ปิตินะครับ
สืบต่อ
ชาวอินเดียก็ได้กราบนมัสการอย่าง
ต่อไปลูกหลานของเราจะพูดได้ทุกคนเลยว่า
ทั่วถึง ถือว่าเป็นการเผยแพร่พุทธศาสนา
นี่คือ
จาก
สิ่งที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราสร้างไว้
ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของพุทธศาสนาของไทยนะครับ
และจะเป็นที่หล่อเลี้ยง
แล้วก็โชคดีที่ชาวตรัง
ทุกสาขาอาชีพ
ได้ พระราชทานพระบรมสารีริกธาตุ
ให้ได้กิน คนมาเมืองตรังอยู่เมืองตรัง
ประดิษฐานณ สำนักพุทธบาทคนสงฆ์จังหวัดตรัง
อิ่มปากอิ่มท้อง
ก็คงเป็นการเปิด
ไม่ว่าด้านเศรษฐกิจธุรกิจ
ฟ้าเปิดเมืองของจังหวัดตรังเพื่อให้
การท่องเที่ยว
ชาวพุทธบริษัทได้มากราบนมัสการในโอกาสต่อไปครับ
ทุกอย่างก็จะตามมา วันนี้คนยังไม่เห็นแต่วันหน้าลูกหลานเราจะได้เห็น
คาดว่าของเราที่ได้เป็นชิ้นส่วนตรงไหนบ้างคะ ชิ้นส่วนที่ได้
ชิ้นส่วนที่ได้นะ
ว่าสิ่งที่เราได้รับนั้นน่ะ
จริงๆก็ยังไม่ได้พิสูจน์ว่าเป็นส่วนไหนนะครับ
มันล้นกว่าไม้เรากี่เท่า
ซึ่งมีหนังสือ
ขอญาติโยมช่วยกันนะ
ที่จะให้ประธานมาประดิษฐานจังหวัดตรังนะครับ
ช่วยกันสร้างเจดีย์คู่เมืองนี้ให้สำเร็จตรงนี้
ซึ่งในโอกาสต่อไปคงได้
อาตมามีหน้าที่ดูแลแล้วก็ควบคุมดูแลให้อยู่ได้เท่า
ทำการศึกษากันต่อไป
นอกเหนือจากนี้ก็
นะครับ
ครับเมื่อพระบรมสารีริกธาตุเดินทางมาถึงตรัง
ทำ ผมไม่เอ่ยนาม เพราะมันเป็นหน้าที่ของ
ชาวตรังรู้สึกไงบ้างครับ
จริงๆพระบรมสารีริกธาตุองค์นี้เนี่ย12 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ได้รับพระราชทานจากรักษาการสมเด็จพระสังฆราชนะครับ เพื่อมาสมโภชที่ศาลากลางจังหวัดตรังเนื่องในครบรอบ 95 ปีเมืองทับเที่ยง หลังจากนั้นก็ได้อัญเชิญไปประดิษฐานที่สำนักพระพุทธบาทคนสงฆ์
ทีนี้เราเวลาปูโรพุทโธ
12 ปีที่ผ่านมาก็
อาตมาฝันเห็นเจดีย์อยู่
เนื่องจากว่ามหาเจดีย์กำลังสร้างอยู่
นานมากที่ชื่อว่าปูโรพุทโธ
แล้วก็เมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมา
เลยถามว่าปูโรพุทโธคืออะไรก็เลยไปค้นคว้าดูอ๋อมันคือที่อินโดนีเซีย
ก็ได้มีการสมโภชครั้งใหญ่
คำว่าปูโรพุทโธ
แล้วก็อัญเชิญ
ทีนี้เราถามว่าถ้าเราสร้างที่นี่เราสร้าง
เข้าสู่บุษบก บนมหาเจดีย์เป็นที่เรียบร้อย
แล้วก็ชาวบ้านเราจะเรียกว่าปูโรพุทโธ
แล้วก็ใน เดือน
ก็สื่อบอกว่าได้
มกราที่ผ่านมา ก็ได้
แต่ว่ามันเป็นบารมีของ
นิมนต์ กลับไป ประเทศอินเดียก็เป็นการ เสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นสิริมงคลทั้งสองประเทศ และก็มีโครงการต่อเนื่องอีกมากมายในเรื่องของการแสดงธรรม หรือการที่จะให้เผยแพร่พุทธศาสนาเชื่อมโยงสองประเทศด้วยกันครับ
ครับอาจารย์ก็เป็นหนึ่งที่หนึ่งในคณะครับที่ไปอัญเชิญมาในครั้งนี้ครับ
ครับก็เป็นประธานคณะทำงานในฝั่งประเทศไทยนะครับ ส่วน ความร่วมมือก็คือมูลที่ MSEED ประเทศไทยโดยคุณศรีลักษณ์ไม้ไทย
ครับ
แล้วก็มีคุณมาลิกกากั้น ซึ่งเป็นผู้แสดงพระเจ้าใน ภาพยนตร์นะครับเป็นประธานมูลที่
ครับ อืม
ก็ได้นำหนังสือได้รับความเมตตาจากคณะจังหวัดเจ้าคณะจังหวัดตรังนะครับ ที่อนุญาตให้อัญเชิญไปนะครับ วันนี้มีอบจ.จังหวัดตรังได้มาอำนวยความสะดวกและก็มาร่วม ก็คาดว่า ในวันอัตมีบูชา ซึ่งเป็นวันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้า หลังวันวิสาขบูชา 8 วัน
ครับ
เราจะจัดงานเป็นงานประจำปีของจังหวัดตรังในโอกาสต่อไปนะครับ ก็ ขอเชิญชวนพี่น้องชาวตรัง แล้วก็ ชาวพุทธทั้งหมดเนี่ยได้มาร่วมงานวันอัตมีบูชา ซึ่งจะเป็นงานเดียว เป็นวันที่พวกเรายังไม่ค่อยได้ทราบนะครับ ก็คงจะจัดให้สมพระเกียรติในโอกาสต่อไป แล้วก็จะจัดในปีนี้ด้วยครับ
ครับชาวตรังและพระสงฆ์ที่ไปเดินทางไปกี่ท่านครับ
เนื่องจากเป็นโครงการที่ทำในส่วนกลางนะครับพระสงฆ์ส่วนใหญ่มาจากทั่วประเทศเลย จากพัทลุงมาจากตรังนะครับ หลากหลายมากนะครับ ซึ่งเป็นการจัดโครงการแบบกระชั้นชิดนะครับ แต่ว่าพระสงฆ์ที่เดินทางไปมีการทดสอบการเดิน
ครับ
ด้วยเท้าเปล่าระยะทาง 570 กิโลเมตร แล้วก็ฉันมือเดียวตลอดเส้นทางเลย
ครับ
ซึ่งเป็นที่น่าอัศจรรย์ พระสงฆ์ทุกรูปเนี่ยโอ้ผ่านการกิจกรรมนี้ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่นะครับ
ครับตั้งแต่เดินกี่วันครับกว่าจะ
30 วันพอดีเลยนะครับ
30 วันพอดี
ระยะทาง เวลา 30 วัน 570 กิโลเมตรนะครับ
ครับ
ซึ่งอุณหภูมิสูงสุดเนี่ยเกือบ 40 องศา ร้อนมาก พื้นบนถนนเนี่ยร้อนมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นการบำเพ็ญเพียร พยายามในการเดิน อย่างอัศจรรย์ครับ
ครับขอบคุณครับ